พี่ทูเรนเขาบอกเขาเป็นอัจฉริยะว่ะพี่
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
มาดูว่าจะอัจฉริยะจริงเปล่าทูเรน
เอลซุเลยอะเอลซุ
เอลสูมน่าจะเม็ดอะไรสักอย่างน่าจะซักเม็ดแหละตั้งมาชื่อ
อืม คิดว่าฟ้านะ
แข่งตัวเดียวเอลสูไม่มีไตเกิด ไอออฟฝั่งนั้นเอเลี่ย เฮ้ยสตาร์เฟอร์เรนมาด้วยกันสบายแล้วมั้ง
พี่เขาสี่ไหม แจ็คไปไหนวะ เฮ้ย ทักทายแล้วหนึ่งนัด โอ้โหโอ้โหสองนัด
ลิงทักทาย
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้โห ผมขอนะ
เฟอร์เรนจบบน
ไอ้เหี้ยกดผิด
ยุบ
เดี๋ยวเคลียร์กลางเองเดี๋ยวเคลียร์กลางเองโหไม่ทันแล้วเฟอร์เรนแม่ง
โอ้ย ไอ้แจ็คเล่นโคตรเสียไว้ครับ บนแล้วนะ
เฟอร์เรนเพื่อนกูขอกลางด้วยไม่สักตัว
ใช่ เฮ้ยทำไมเลือดกูเหลือแค่นั้นน่ะ
เอลสูไงพี่
โอ้
เฮ้ยมาเร็วมา
ไม่ไหวแล้ว
โนโน
ไปแล้วเยตาตาไปแล้ว เฮ้ยวีลาฟิกติด
เชียร์กูเลย
ไหว
โอ้โหมึงยังเกิดมาล้า
สวย ไอ้เหี้ย
แต่
กูอีก
โดนลัดด้วย
ทำให้ฉันดูแย่
เมื่อกี้วีลาฟิกอะนะฟิกติดหินอะ
เล่นโจ๊กเกอร์ขี้มากเลยเกมนี้ อ๋อ
กลางเวลากลาง ไอริ ติแล้ว ไอริตาย
Has been defeated.
อ้าว
Has been defeated.
พุ่มหน้าวะ
วีลากลาง
นั่นแหละโอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยแก๊กแม่งสัส โอ้ดูมันยิงดิโอ้ มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมา ที่น่ากลัวชิบหายเลยคอมโบไอ้เหี้ยเนี่ยสัส
ไอ้ที่ เออ
ดูเอลสู้ดิดูเอลสู้ดิ
เอ้าโดนกูก่อนเลยนัดนึงโดนหรือเปล่าไม่โดน
โดนโดนเมื่อกี้โดนพี่
โดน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 
โดนนะ โดนด้วย
อ้าวสวยสตาร์
เฮ้ยไอ้เท่รับรับมาหน่อยเรารับมาหน่อยเดี๋ยวมีตัวเต็ม
เอออย่าเยอะไปหาพวกเยอะดิ
โอ้ย
เสียจ้าเสียจ้า
โอ้ย แม่งยิงยัดมาแน่นั่นไง
จุบแล้ว ออกก่อนดีฝ่า
ไอ้แก๊กดึงมาแล้วเมื่อกี้
โอ้ทุเรนยังได้แดกเนี่ย
เฮ้ยต้องเอาทุเรียนแล้วล่ะมันอยู่ตัวเดียว
ไม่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 เดียวพี่ไม่เดียว
ไอสัตว์เอ้ยกูนึกว่ามันจะเหลียแล้ว มันเจ็บไปกี่เวลา
เอลสูขึ้นบนนะ
มากูเจอทุเรียนผ่อยยังไงไอ้เหี้ย
อืม
วีลาล่าง
เมื่อวานกูเจอทุกเกมเลยมึงรู้ป่ะ
ที่แม่งดึงแน่นอนนั่นนั่นนั่นน่ะวางวางแผบ
ไอรีตัดตัดตัดวา ตัดวาไปตัดวาไปเลย
แผบ
อยากรู้ว่าสไนกับจรวดกูใครจะแรงกว่า
โอ้มันมาพี่มันมา
ตัดวาไปลีอีกรอบตัดวาไอลีอีกรอบตัดวาไปรอบ
ถอยเถอะ ไอ้เฮียเอ้ย
ได้กลัวชิบหายเลย ปึ๊บอ้าสะบัดไม่เลย
โอ้ย
พี่ก็ไม่รู้สึกมาก่อนไอ้น้อง
โหโอ้โหแก๊กมีมีตัวหนึ่งสองตัว
เอลซ้ายเอลซ้ายเอลซ้าย เอลสูด้วยเอลสูด้วยโอ้โหอ่า
แม่งเอากูจริงเฮียแม่งเอากูจริงสี่ตัวเลยสัตว์
พี่สี่
ว่าออกซับซับซับแทงว่ะไอ้เหี้ยซับดาเมจไม่งไม่ไหว
ผมออกซับดาเมจมาละ
จริงแล้ว ได้นะ
อืม
ได้
มีแถบเปล่าอ่ะ เฮ้ยพี่ว่ามีแถบว่ะอยู่แถวนั้นน่ะ ทุ่มกลางมันดิทุ่มนั้นน่ะ
นี่ เอาแม่งดิ
ตัวนี้ตัวนี้ มึงหลุดวาร์ปก็ตาย
<laughs>
มันตีมังกรกันอยู่นะ
ไม่มีผนิตอะดิ
รีละรีละรีละ
ผมเสียผนิตกับไอการสโลทูเรนเมื่อกี้
พุ่มหน้าหรือเปล่าวะไม่มี
ช็อกลี
มีแท็บมีแท็บ
ไอ้สัตว์ไม่ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย เอาได้นะไป
มันยิงยัดแน่
ได้แอปได้
เฮ้ยพุ่มหน้าพุ่มหน้าวางแถบ
เนี่ยพุ่มหน้ามีแท็บ โอ้โห
เฮ้ย
เต็มทุกคน
ดังแล้วพี่
เอาไง
แจ็คเสียอะไรยันตีละผมเสียล้าง
แอปอยู่
แอปแอร์
ตายนะมึง จะตามันยังไม่ขาดเพราะยังไม่เจอ
หมีเปล่าวะไอ้เหี้ย
คุณเอ๋ มึงลองเผื่อโผล่มาแถวนี้ พุ่มไม้กินคนเนี่ยมึงรู้จักหรือเปล่า
ตาย ยังไม่พบโอ้มันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ของจริงว่ะ
อุ้ย ไปกันนะ
ไอ้สัตว์ ของจริงว่ะพี่ไม่งดึงกูด้วย โอ้โห โอ้โห ไอ้แก๊กเสียดูนะผมถอยก่อนไม่ไหวแล้วโดนโดนยิง มันพี่พุ่มนกพุ่มนกเห็นไหม
อยู่ล่าง
เฮียไม่โอ้เอลสูแม่งสุดจัดไอ้เฮียที่สุดจัด
นั่นมันชิบหายคอมโบโคตรน่าหิ
ทันเดอร์เบิร์ดแล้วทันเดอร์เบิร์ดแล้วเชี่ยทันเดอร์เบิร์ดเชี่ยอะไรเนี่ยหักลูกสองเข้ามาได้ ทำมิ่งแดงทำมิ่งแดง
คมจริง ไอคนนี้มันคมจริงอ่ะไอคนนี้มันคมจัดเลยวะ
จริงอ่ะ
แก๊กมันจะดึงพี่ให้ได้เลยน้องชาย
ไอ้วีล่างหัวใจละทุกอย่างใส่ที่กูโดนอีก
เรียบร้อย
เหลือเฮียอะไรไม่น่ารอดละ เอลสูฟิกด้วย
คิดไม่ออกเลยพี่ช่วยหน่อยดิ ดัก
โอ้โห โอ้โหเสียบนนะเว้ย
ตายไอสัตว์ <laughs>
สวย
ขาสวยจัดขาสวยจัด
ทำอะไรแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่สู้ <laughs> ตีไม่เข้า
ถ้าเมื่อกี้แกกระทืบนี่แห้งนะ
<laughs> ถ้าติดใบผมก็แห้งเลยอ่ะ
อืมยิงเช็คเก่งเนาะไอ้เฮีย
นี่แต่อึ้งช็อตที่มันยิงเช็คพุ่มซ้ายอยู่นะ
หรือว่ามันมีแถบวะ
โหไม่เห็นนะ เฮ้ย
Much more rare than good performers.
เดี๋ยวพวกนี้แคป ยิงยัดชัวร์ นั่นไง
พี่มีห้านัดอะ
เอ้ยเชดมึงมาล่างกันเยอะเกิน
ผมได้นกนะ ไม่ได้ดึงเก่งชิบหาย
ล่างสอง ทุเรนแม่น้
โอ้กดแข็ง
ไอ้เหี้ยกูจะอันติก็ไม่ได้อันติ
ำไว้โทษทีว่ะไอ้น้อง
โอ้โห ไม่เคลียร์เว็บ โอ้ดึงกูอีก
An enemy has
โง่ไอ้เหี้ยจะซูมกูเอาพิซซ่าไปแดกก่อน ชิบหายแล้วน้องชาย
เอ้ยชิบหายละ
An
โอ้ แม่ง
ทุเรนไม่ตาย
โอ้พี่สตาร์มัน
สวย
รอดปะวะไหนเฮีย
ถ้าเอาแก๊กเลยเอาแก๊กเลย ไอ้เหี้ยยัดกูตา
หายละโอ้โห
ของนี้นะ ลองงัดก็ได้นะเว้ย
Team has destroyed
โคตรน่ารักอะโอ๊ยไม่ไหว
Audience here is top notch.
อะไรครับเนี่ย
กระชุ่มกระชวยนะให้กระชวย
แจ็คดูดละ
ไปช่วย
An ally has been defeated.
อ่าเอ้า ไปเรียนไปตอนไหนเนี่ย ไอริโล
มีตัวลงไหมมั้ง น่าจะเป็นทูเรน
อาเคลียร์กันนะตอนนี้ครับ
I can't believe I'm the teacher now.
ว่ามีแน่นอนแบบปุ๊บปั๊บรับโชคนั่นไง
The flesh is a burden.
โอ้แม่งวางแถบด้วย
Free your soul.
เอ้ยเกมหน่วง
แถบ นี่ก็ดึงยังเลยแม่ง
Flesh is a burden. Please,
โหวีล่า
shut. Objection overruled.
อ้าวคนเดียวคนเดียว
มาแล้วพี่
คนเดียวเดียวได้
Good listeners are much more rare than good performers.
ตักได้นะ
ยาสูสูไปนัดหนึ่งละ
ย้ายไปกักตรงนี้
พุ่งเลยนะพุ่งเลยนะ
วีลาตาย
มันมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วเอลสูเอลสูไปแล้ว
เอ้ยป้อม
พุ่งหน้า
เฮ้ยยังไม่วางแถบ
Destroyed a tower.
The flesh is a burden.
เจ็บชิบหาย โอ้เชี่ยอย่างนี้ไม่ดีว่ะพี่ผมเจ็บว่ะ ผมถอยนะ
ได้มังกรแล้ว
Objection overruled. Please, keep your mouth shut. Objection
สู้เล่นอยู่มังกรเล็ก
overruled.
ใช่เหรอ
Please, keep your mouth shut.
บนนะ
อ้าว
โอ้โห
Objection overruled.
โอ้โห
Has been defeated.
ครบยัง
ใส่ทุกอย่างไอ้เหี้ย
พูดอย่างนี้แปลว่าครบ
Free your soul.
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยขอบคุณว่าแม่งทำผมออกจากไอ้ตันนั่นเลย แม่งทำผมออกจากจุ๊บเลยอะต้องขอบคุณว่ะ
Has been defeated.
ไอ้เฮียเออ
<laughs>
มันตียังไงตัวเนี้ย
อันนี้ อันอย่าง
นี่ ไปแล้วยาปรินเฮลสู่ว่าว
Ultimate is not ready.
เห็นแม่งว่าวประมาณสามสี่นัดเองมั้ง
Flicker is not ready.
ปิ้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเชี่ยได้ยิงช้ากว่านี้นะไม่ตายไปแล้ว
แทบ
Isn't it amazing to be reborn?
ยิงอัดโบ๊ะ
The flesh is a burden.
เฮ้ยสวนกันสวนกันมาไอ้เหี้ยแก๊กดึงแล้วเอลสูวางแท็บอันตีด้วยเอลสูอันตีแล้ว
งาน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 แอน
Can't believe
แอ น
An enemy has been defeated.
Please, keep your mouth shut. Objection
เดี๋ยวพี่ยืนเชียร์คีปนะ
overruled. Pay attention to middle lane.
นี่มันเอากลางวะพี่
ไม่ไม่เราเรา
เราบน
เรารอคุณพี่อย่างเดียว
Your tower has been destroyed.
แก๊กมาแล้ว เฮ้ยเหี้ยตกใจเลยสัส
Tower.
ปิดแน่นอนวิล่าต้องมาผมเช็คแน่นอน
แมวรักนะเนี่ย
Good
เอลส่วนติดไปแล้วนะ
อาจจะ
much more rare.
โอ้โห
Have been defeated.
แม่
อาจจะดัก
Is the
เฮ้ยโอ้
Kratos has been defeated.
โอ้ยเหี้ยรีโคตรแรงไอ้สัตว์
มันตี
ยัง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 
แม่
ถอยไหมถอยไหม
ไม่ อย่าไปแคบนะ
ถอยไหม ถอยไหม
นะโมตัสสะ
เหี้ยหวาดเสียวเหลือเกิน
แม่เอ้ยลาโลกเลย
ไปอีกคนครับเนียว
ทันเดอร์เบิร์ดตาย
Ally has been defeated.
พี่ชาย
An enemy has been
สวยพี่
เชียร์แล้ว
defeated.
ทุเรียนไล่ล่า
เฮ้ยไอ้สัส
ไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
โอ้
Isn't it amazing to be reborn?
ดีเลยพี่
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัสเลย
Overruled.
กูนึกว่าตะกี้
Your tower has been destroyed.
Keep your mouth shut!
จุกจุก
Flesh is a burden.
ไม่จบหรอกมันจบไม่ ได้
Your tower has been destroyed.
มันจะไปได้
Invigorating, isn't it? Flesh is a burden.
เอ้ยไปสู่ตีอยู่ตีดับอยู่
Free your soul.
ดึงอ้าวอ้าวอ้าวมึงดึงอะไรไอ้คิดตายทันเดอร์เบิร์ด
เฮ้ย โอ้โห ยัดเลย
Objection!
มันมามันมามันมา
ทันเดอร์เบิร์ดแล้ว
น่ากลัวจัดเลย
ชี้น่ากลัวกว่าครับ
Please, keep your mouth shut.
ไอ้เชี่ยแก๊กเนี่ย
โอ้เอลสู แก๊กเอลสูไอสัตว์
Objection!
ขบมหานรก
Overruled!
เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
Ultimate.
ไอ้เหี้ย
The burden.
ไปก่อน
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
I will never return to Loki.
โดนปิดแล้ว
Keep an eye on Please, keep your mouth shut. The audience here is top-notch.
ดักคุมมา
Free your soul.
เรียบร้อยไปแล้ว
คุณเล่นตายดิอย่างนี้
Music is invigorating,
ตัวนั้นตัวเดียวเอาเลย
isn't it?
สู่มีม
โอ้ยี
ดาร์กอยู่
สามตัวปิดกันได้
Flesh is a burden.
ไอ้สู่เอาดาร์กเลย
มันขึ้นมาแน่นอน มันขึ้นมาแน่นอน
Ultimate is not ready. Free your soul. Ultimate is ready. Flesh is a burden.
โหยแก๊ก
Free your soul.
เฮ้ยมันเสีย skill แล้วมันเสีย skill แล้วเก็บเก็บใครเก็บ
พี่เราพี่ต้องรับล่างพี่ต้องรับล่าง
ใครเก็บ
Please, keep your mouth shut.
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแก๊กดึงโดน โอ้ยฟารินกูไหวปะวะน่ะ
Enemy bloodbath.
โอ้โหเชี่ยตายนะแจ็คลึงอีก
I will never return to Lokai.
มันจะดึงพี่อะดิดึงกูอะไรสัตว์ไม่ดึงพี่ละ
อ้าวช็อกช็อกโดนกูคล้ายเกือบตาย
ไม่กลับไม่กลับเฮีย
เฮ้ย เขาบอก
ผมคอรีกันนะไม่ไหวละ
ทำประโยชน์ ขึ้นก่อนก็ยังดีวะ เฮ้ยเฮ้ย
Flesh
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ภู แม่เรียกไอ้ภูแม่เรียกแล้ว
<laughs>
ยังอยู่
โอ้ตาต้า ชิบ
Pride of the teacher.
หายแน่นอน
Enemy dominating.
ดูมันตั้งโดดดิ
Your tower has been destroyed.
สวยภู
เดินได้นะเว้ย
ระเบิดไปแล้วนะ
ไล่ปะ
You have defeated an enemy.
ไล่ไล่ดิ แง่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 
ทันเดอร์เบิร์ดมากกว่าสามสิบวิชัวร์ๆตายสวยพี่
เฮ้ย เฮ้ย สวย
มึงเห็นของชิ้นท้ายกูหรือเปล่า
An enemy has been
มึงก็มาดิ
เย็ดเท่ เฮียเกิดเกิดเกิด สวย
shut down.
กระจอก ซึ่ง
แถบ
เฮ้ยแฮะ มันยิงไปนัดเดียวเองนะเว้ย
อืม รอเช็ค นี่ไงโอ้โห
Music is invigorating,
ไปส่วนตีแล้ว
เฮ้ย
isn't it?
คือสุดฟิกแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยอะไร
The flesh is a burden.
ออกได้ไหมน่ะ สวย
Onslaught.
Retreat! Attack the Dark Slayer!
ต่อ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ถึงเอารักต่อ
เดี๋ยวผมดักให้
เร็ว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 
มามามีตัวมามีตัวมามีตัวมา โหลดแจ็ค
รีบ
ดูแล้ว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 
เออ
โอ้โหโดนทุกอย่างไอ้ที่โดนทุกอย่าง
Free your soul.
มีก็เกิดอีก ผมรอดพี่ชายผมรอด
เฮ้ย
ฆ่ามันสวย
โง่
Back.
Welcome to my orchestra. Objection overruled. Please, keep your mouth shut. Good listeners are much more rare than good performers.
Your team has destroyed a tower.
Ultimate is not ready.
อืม ลืมไปว่าตัวเองได้ดาร์กไอ้
จะโถมปะ โอ
เฮ้ย้
โถมเฮียอะไรสัตว์กูโดน
Free your soul.
โอ้โหเกือบตาย
Been defeated.
มันใส่ทุกอย่างอ่ะ
An ally has been defeated.
ถอยไปพี่ผมไม่ไหวแล้ว
The flesh is a All enemy towers are down. Will be deployed down the middle
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Abyssal Dragon. Overruled. Free your soul. Slayer has not respawned.
และฝาจุง
Keep your mouth shut. Objection. Overruled.
เอาไปเลยเฮ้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 ย
เราเอสตัว
คือคือคือภูทิ้งล่างไว้ไงแล้วเสร็จแล้วมันดึงเว้ย
อ๋อ
Free your soul.
ไอ้ยไม่โดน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  อีโดนโคตรแรง เชียร์ละ
ตัวเลยห้าสิบเปอร์พี่แปดตาย
Here is top notch. The flesh is a food.
แล้วปูไปแล้วปูไปแล้ว ทิปหายแล้ว ทิปหายแล้ว
Retreat!
ดึงมาแล้ว
Rally! Slayer has not respawned.
ดาร์กขึ้นด้วย โอ้ย
เสียจ้าเสียจ้า ของกู
The Dark Slayer has been defeated.
Ultimate is not ready.
ไอ้สัตว์
Isn't it amazing to be reborn?
ส่วนตีส่วนตี
กูโคตรเจ็บ
Dragon has been summoned.
Ready.
ไม่ไหวเล
Free your soul.
ยเฮียแรงชิบหายแต่ละตัว
The flesh is a burden.
พี่ว่ามีแถบพุ่มหน้าหรือเปล่า
Keep your mouth shut!
ไม่มีหรอกพี่ แต่ไอ้พุ่มข้างหน้าผมแหละไม่แน่
Objection overruled. I can't believe I'm the teacher now.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้ว
The flesh is
เป็นไปได้ ก็หา ไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งดึงแม่ชิบหาย
เหี้ยเจ็บแน่ เฮ้ยเอลซูเจ็บนะ
Free your soul. I will never return to Loki.
An enemy has been defeated.
อืมอืม
An ally has been defeated.
ไหนเหรอวะจบเถอะพี่
Enemy.
สวยมันตายละ
You have been defeated.
มันโกหมดละไอ้พวกเหี้ยน่ะ
ใส่แล้วบริสุทธิ์
Ultimate.
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอ้ยวิไลสัตว์
Defeated.
เฮ้ยโหไม่พี่โอ๊ต
พี่พ่อคนเดียว
Victory!
เฮียถ้าตายไอ้สัตว์ เอาก่อนนะเดี๋ยวต่อ
ได้พี่ต่อกลางคืนก็ได้
โอ้ เอาไอ้เหี้ยไอ้ ย้ายๆกลับก็ได้